สวัสดีครับมาพบกับเซลเจมอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เอ่อเจมเนี่ยกลับต่างจังหวัดนะครับ ก็เป็นช่วงปีใหม่นะครับ ผมก็เลย ที่บ้านเจมเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับเรื่องทำเกษตรทำนาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าว่าผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็ขายรถนะครับ ผมก็เลยวันนี้เนี่ย เอ่อ อยากจะ มารีวิวในส่วนของตัวการเจาะน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการใช้โซลาร์เซลล์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าตอนสี่โมงเย็นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะติดแบบ ในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์เนี่ย น้ำเนี่ยจะแรงหรือเปล่านะประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นน้ำยังไหลอยู่หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วฮะอันนี้เจมเจาะบ่อ ขนาด หก นิ้วนะครับ แล้วก็ท่อเนี่ยสองนิ้วนะครับ ผมที่ดึงน้ำขึ้นมานะฮะนี่ฮะ แล้วก็ตอนตอนนี้เนี่ยน้ำเวลาประมาณสี่โมงนะครับสี่โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าไหลออกเต็มท่อนะครับ ปั๊มนะครับก็เป็นปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับนี่ฮะ น้ำก็ไหลดีเลยนะครับ ที่บ้านเจมก็ทำเกษตรนะฮะแล้วก็ทำทำเกษตรหลาย ๆ อย่างนะครับทำนา นะครับนี่ฮะ นี่เราก็ พอ ในส่วนของในนาเราเนี่ย น้ำพอแล้วเราก็จะมาปล่อยลงสระนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ นี่เลย นี่ฮะ นี่